หลังจากที่เธอได้เจอเหตุการณ์ประหลาดนั่นเข้า เธอก็ได้ฝันถึงสิ่งมีชีวิตตัวเล็กผิวสีเทา ตาโตสีดำมืดสนิท ซึ่งพวกมันกำลังตรวจร่างกายเธออยู่เกือบทุกวันเลยครับ บนโลกเรามีสิ่งมีชีวิตนับล้านสายพันธุ์ที่เราเคยค้นพบ บางตัวเนี่ยมีขนาดเล็กจิ๋วจนต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ถึงจะมองเห็น บางตัวอาศัยอยู่ในที่ที่มนุษย์ไม่สามารถอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นใต้มหาสมุทรหรือใจกลางภูเขาไฟที่ร้อนจัดก็มีเช่นกัน หรือบางตัวก็ถูกค้นพบในที่ที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะมีชีวิตอยู่ได้ก็มีอีกเช่นกันครับ แต่ถ้าหากเราพูดถึงจุดที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เนี่ยจริงๆมันยังมีอีกหนึ่งแห่งที่หลายๆคนคาดไม่ถึงอยู่นะ ซึ่งจุดที่ว่านั่นน่ะมันก็คือนอกโลกเรานั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันต่อให้เราจะไม่มีหลักฐานมากเพียงพอที่จะบอกว่านอกโลกเราเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่ดาวดวงอื่นก็ตาม แต่ด้วยปัจจัยจำนวนดาวนับล้านล้านดวงบนจักรวาลเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากที่ดาวดวงอื่นจะมีสิ่งมีชีวิตไม่ต่างอะไรกับโลกเราอยู่เลย และดีไม่ดีพวกเขาเหล่านั้นก็อาจจะมีการวิวัฒนาการที่ไปไกลกว่าพวกเรามากๆแล้ว จนบางทีพวกเขาอาจจะวิวัฒนาการไปถึงขั้นที่มีวิทยาการสามารถเดินทางไปยังดาวดวงอื่นได้แล้วก็เป็นได้เช่นกัน และในวันนี้ผม F Pongpitak จะพาเพื่อนๆมาดู 2 เหตุการณ์ที่น่าสนใจของคนที่เขาอ้างว่าพวกเขาเนี่ยเคยได้พบเจอกับมนุษย์ต่างดาว ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่านี้เนี่ยพวกเขาเจอมนุษย์ต่างดาวบนโลกเราได้ยังไง และพวกเขาได้ประสบการณ์อะไรแปลกๆจากสิ่งที่พวกเขาเจอมาบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังหมดเลยครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะฮะยังไงผมรบกวนเพื่อนๆนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ Roswell Incident เหตุการณ์โรสเวลล์ในปี 1947 ย้อนความกลับไปในวันที่ 2 กรกฎาคมปี 1947 ณ เมืองรอสเวลล์รัฐเม็กซิโก ในเวลานั้นได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นท่ามกลางท้องฟ้าที่กำลังปั่นป่วนด้วยพายุฤดูร้อนอยู่ เมื่อจู่ๆได้มีเสียงดังสนั่นราวกับฟ้าผ่าหรืออะไรบางอย่างตกมาจากฟากฟ้าครับ จากคำบอกเล่าของแม็กเกเซล ชาวไร่ที่อ้างว่าเขาได้ยินเสียงนี้และอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าในกลางดึกคืนหนึ่งในขณะที่เขากำลังนอนอยู่จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงที่ว่านั้นเข้าจนเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งในตอนแรกที่เขาได้ยินน่ะเขาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นฟ้าผ่าไม่ก็เครื่องบินตกนั่นแหละก็เลยลองเดินออกมาตรวจสอบดูแต่ด้วยความที่ว่าตอนนั้นมันเป็นเวลากลางคืนมันมืดมากเขาเลยมองอะไรไม่เห็นนั่นเลยทำให้เบรเซลเนี่ยกลับเข้าไปในบ้านและกะว่าจะนอนสักตื่นหนึ่งพอถึงรุ่งเช้าก็จะกลับเข้ามาเช็คดูอีกทีซึ่งพอเวลาล่วงเลยจนมาถึงตอนเช้าเบรเซลเนี่ยก็เดินตามหาต้นตอของเสียงที่ว่านั่นและมันก็เป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆครับเพราะเขาได้เจอต้นตอของเสียงนั่นและมันก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เขาคิดจริงๆนั่นก็คือมันคือเหตุการณ์เครื่องบินตกครับแต่ว่า มันไม่ใช่เครื่องบินธรรมดาฮะเพราะซากเครื่องบินที่ตกอยู่ที่เขาพบเนี่ยมันมีโลหะที่แปลกประหลาดมากซึ่งโลหะที่ว่านั่นน่ะเบรเซลบอกว่ามันสามารถบิดงอได้นะแต่พอปล่อยมือมันก็คืนรูปเองเฉยเลยครับเท่านั้นยังไม่พอบนเศษแผ่นเหล็กบางชิ้นเนี่ยมันก็ยังมีตราสัญลักษณ์ประหลาดที่จารึกอยู่ด้วยซึ่งเขาเนี่ยก็พยายามจะดูนะว่าคำที่เขียนนะมันเขียนว่าอะไรแต่เขากลับอ่านไม่ออกฮะแล้วพอเขาดูไปดูมาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าภาษานี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับภาษาที่มนุษย์เราใช้กันเลยนั่นเลยทำให้เบรเซลตัดสินใจโทรเรียกนายอำเภอหรือว่าตำรวจทันทีเลยนั่นเองครับแต่หลังจากที่เบรเซลนะฮะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยแทนที่จะมีนายอำเภอหรือตำรวจมาลงพื้นที่ตรวจสอบกลับกลายเป็นว่าได้มีกองทัพสหรัฐแบบเต็มรูปแบบอาวุธครบเครื่องบุกเข้ามาในพื้นที่อย่างรวดเร็วแล้วก็ทำการปิดกั้นพื้นที่นี้ทันทีเลยครับซึ่งหลังจากที่กองทัพได้ลงพื้นที่แล้วเนี่ยคือพวกเขาเก็บซากทุกชิ้นกลับไปหมดเลยไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวแถมหนึ่งในทหารที่ดูเหมือนว่าจะเป็นหัวหน้าของกลุ่มทหารเหล่านี้เนี่ยเขาก็ยังเดินมาหาเบรเซลพร้อมกับพูดอีกว่าห้ามพูดเรื่องนี้ออกไปสู่สาธารณะเด็ดขาดมิเช่นนั้นอาจจะเป็นอันตรายได้ทีนี้เบรเซลก็งงครับว่ามันจะเป็นอันตรายได้ยังไงก็มันคือเหตุการณ์เครื่องบินตกไม่ใช่เหรอแต่ดูเหมือนว่านายทหารคนนั้นน่ะก็จะให้เหตุผลกับเบรเซลไปประมาณว่าเดี๋ยวทางกองทัพอ่ะจะเป็นคนจัดแถลงข่าวเองซึ่งเบรเซลเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ได้แต่ทำตามที่นายทหารคนนั้นบอกไปแล้วก็ได้แต่รอดูข่าวว่าสิ่งที่เขาพบนั้นมันคืออะไรกันแน่และพอข่าวออกมามันก็ยิ่งทำให้เบรเซลเนี่ยตกใจเข้าไปอีกเพราะกองทัพได้ออกข่าวแถลงการเองเลยว่าสิ่งที่เขาค้นพบมันคือ UFO หรือว่าจานบินนั่นเองครับซึ่งข่าวนี้เนี่ยได้สร้างความตกใจให้กับคนในเมืองวอสเวิร์กันเป็นอย่างมากแต่ทว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็เป็นที่พูดถึงอยู่ได้ไม่นานจู่ๆทางกองทัพสหรัฐเนี่ยก็ได้ออกมาแก้ข่าวใหม่ในวันถัดมาทันทีเลยว่าสิ่งที่พวกเขาเจอมันไม่ใช่ UFO แต่อย่างใดแต่มันเป็นเพียงบอลลูนตรวจสภาพอากาศเพียงแค่นั้นซึ่งพอเขาเห็นข่าวนี้เนี่ยเขาก็บอกตรงๆเลยว่าเขาไม่เชื่อครับและเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยมันต้องเป็นอะไรมากกว่าบอลลูนตรวจสภาพอากาศแน่ๆเพราะถ้ามันเป็นแค่บอลลูนตรวจสภาพอากาศจริงๆอ่ะทำไมต้องให้เขาเก็บข่าวห้ามเขาพูดในสิ่งที่เขาเจอแถมตอนมาลงพื้นที่เก็บหลักฐานน่ะยังยกขโยงมาเป็นกองทัพพร้อมติดอาวุธอีกด้วยซึ่งมันผิดวิสัยมากถ้าจะบอกว่าเป็นแค่บอลลูนตรวจอากาศธรรมดาธรรมดานะแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเขาก็ทำได้เพียงแค่คิดเท่านั้นเลยครับเพราะสุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้ก็ถูกเก็บเงียบไปในที่สุดแล้วก็เหลือว่าจะเพียงเรื่องเล่าจากปากคนที่อ้างว่าเขาได้ค้นพบซาก UFO ตกใกล้กับบ้านเขานั่นเองครับเบ็ตตี้ บรอนนี่ ฮิลคู่รักที่ถูกลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาว ในคืนวันที่ 19 กันยายนปี 1961 ครับ ได้มีคู่รักคู่หนึ่งระหว่างเบ็ตตี้และบรานี่ฮิลกำลังขับรถกลับบ้านอยู่ ซึ่งทุกอย่างในตอนแรกอ่ะก็ดูปกติไปหมดเลย เหมือนกับทุกๆวันที่เขาใช้ชีวิตนั่นแหละ จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่มาพร้อมกับแสงประหลาดประหลาดเข้า ซึ่งสิ่งที่พวกเขาเห็นน่ะทั้งคู่ได้บรรยายไว้ว่าสิ่งนี้มันเหมือนกับยานอะไรบางอย่างที่กำลังส่งแสงประหลาดออกมา แล้วมันกำลังเคลื่อนที่หมุนวนๆอยู่กับที่ราวกับว่าเครื่องยนต์มีปัญหา หรือยานลำนั้นกำลังสอดส่องพวกเขาอยู่ ซึ่งบาร์นี่ที่เห็นแบบนั้นน่ะก็เลยใส่เกียร์หมาขับรถหนีออกจากตรงจุดนั้นทันที แต่ทว่าไม่ว่าเขาจะไปทางไหนจะขับหลบซ้ายจะขับหลบขวา แสงที่ว่านั้นก็ตามติดตัวเขาไปตลอดเลย และทันใดนั้นเอง มันก็ได้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับพวกเขา ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็จำอะไรไม่ได้เลยครับ แต่รู้เพียงแค่ว่าภาพทุกอย่างมันตัดไป พร้อมกับความทรงจำท่อนนั้นก็หายไปด้วยเช่นกัน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็เริ่มตั้งสติได้ แล้วก็รู้ตัวอีกทีก็คือ พวกเขาได้ขับรถมาไกลกว่าจุดที่พวกเขามากว่า 50 กิโลเมตรแล้ว เท่านั้นยังไม่พอเสื้อผ้าของบรานี่เนี่ยยังมีรอยฉีกขาด แถมนาฬิกาของเขาก็ยังหยุดเดินอีกด้วยครับ ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดมากเลยนะ แต่ทั้งคู่เนี่ยก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพียงความฝัน หรืออาการทางจิตอะไรบางอย่าง หรือความเครียดก็เป็นได้ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ขับรถกลับบ้านในที่สุด แต่ทว่าเรื่องราวนี้มันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ฮะ เพราะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ว่านี้เบ็ตตี้ก็เริ่มฝันแปลกๆมากขึ้น โดยเธอเนี่ยได้เล่าว่าเธอได้ฝันถึงสิ่งมีชีวิตตัวเล็กผิวสีเทาตาโตสีดำสนิท ซึ่งพวกมันเนี่ยกำลังตรวจสอบร่างกายของเธออยู่ ซึ่งเธอบอกว่าเธอฝันแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบจนเธอไม่ไหว แล้วก็ต้องไปพบจิตแพทย์เลย แต่ทว่าจิตแพทย์เนี่ยเขาก็ไม่สามารถหาคำตอบได้เช่นกันว่าทำไมเบ็ตตี้ถึงฝันแบบนี้ สุดท้ายครับเบ็ตตี้ก็เลยต้องไปพึ่งทางออกที่เขาแบบไม่อยากจะใช้เลยนั่นก็คือไปหานักสะกดจิตนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เบ็ตตี้เนี่ยได้ไปหานักสะกดจิต เธอก็ได้คำตอบกับสิ่งที่เธอฝันมาทันที โดยคำตอบที่ว่านั่นน่ะมันก็ทำให้เธอขนลุกไม่หยุดเลยครับ เพราะนักสะกดจิตเนี่ยได้พูดถึงรายละเอียดความฝันแบบละเอียดยิบ โดยที่เบ็ตตี้ยังไม่ได้เล่าเรื่องราวที่ละเอียดถึงขั้นนั้น ให้นักสะกดจิตคนนี้ฟังเลย และสิ่งที่นักสะกดจิตกับเบ็ตตี้เล่าตรงกันเนี่ยถ้ายกตัวอย่างเคสใหญ่ๆ ก็จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนั่นก็คือพวก alien เนี่ยพาเธอขึ้นไปยังบนยานอวกาศ แล้วก็มีการตรวจสอบร่างกายเธอ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือพวก alien ได้ปลุกเธอขึ้นมา พร้อมกับโชว์แผนที่ดาวให้เธอดูครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเบ็ตตี้เขาก็คิดนะครับว่าไอ้นี่มันเป็นนักสะกดจิต มันก็อาจจะแบบมีหลักจิตวิทยา แล้วก็อาจจะฟลุกก็ได้ แต่ มันกลับมีเรื่องที่น่าตกใจมากกว่านั้นเกี่ยวกับเรื่องของแผนที่ดาวเข้า ซึ่งเมื่อเธอลองวาดภาพแผนที่ดาวตามที่เธอฝันแล้วเนี่ย ปรากฏว่าแผนที่ดาวนี้ครับ มันได้ไปตรงกับแผนที่ดาวที่นักดาราศาสตร์เขาได้เขียนไว้นานนมแล้วในกลุ่มดาวของเซตาเรติคูลีถ้าอ่านผิดขอประทานอภัยนะครับ โดยกลุ่มดาวนี้เนี่ยจะอยู่ห่างจากโลกเราไปประมาณ 39 ล้านปีแสง ซึ่งจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องบังเอิญ มันก็พูดยากครับ เพราะแผนที่ดาวนี้เนี่ยในช่วงเวลานั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ มันก็ใช่ว่าจะมีใครหาดูได้ง่ายๆ แถมต่อให้เป็นในยุคปัจจุบัน ผมก็เชื่อว่ามันมีเพียงกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่รู้จักชื่อกลุ่มดาวกลุ่มนี้ ขนาดผมยังไม่รู้จักเลย เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยเลยเชื่อว่าเบ็ตตี้เนี่ยอาจจะถูกลักพาตัวขึ้นไปบนยานอวกาศจริงๆ และอาจจะถูกตรวจสอบตามร่างกายพร้อมกับลบความทรงจำของเธอและส่งเธอกลับมายังรถนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือ 2 เหตุการณ์ล่าสุดนะฮะที่ผมได้ไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจมาว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยเคยมาบนโลกเรา และเคยมีเหตุการณ์พาตัวอย่างมนุษย์ไปตรวจสอบบนยานอวกาศนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันไหมฮะสำหรับเรื่องราวเหล่านี้ ก็ถ้าเกิดชอบกันก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นคนแรกๆสำหรับช่องผมด้วยละกันนะครับซึ่งก็อยากให้ทุกคนนะฮะฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะอย่างที่บอกไปมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าก็อาจจะจริงก็ได้หรือไม่จริงก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีหลายๆอย่างที่มันมีความบังเอิญอยู่ ซึ่งความบังเอิญตรงนี้มันก็บังเอิญจนทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่มันถูกบังคับให้เกิดขึ้นมายังไงอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมยังยืนยันคำเดิมครับว่า ผมก็ยังเชื่อนะว่านอกจากโลกเรายังไงก็มีสิ่งมีชีวิตแน่ๆแต่จะอยู่กลุ่มดาวดวงไหนจะมีวิทยาการมากกว่าเราหรือเปล่า ผมไม่รู้แต่ผมกล้าพูดเลยว่านอกจากโลกเรายังไงก็มีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่อย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่ด้วย และเจอคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนในเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ